เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Nissan Note นะครับรถ Eco Car ที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับวันนี้มีเข้ามา 1 คันเลขไมล์แท้เพียงแค่ 30,000 กิโลเองครับรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดครับถ้าใครหารุ่นนี้สีนี้วันนี้มาชมกันครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Nissan Note นะครับรถปี 2020 ครับเป็นรุ่น 1.2V รองท็อปนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 30,000 กิโลเองครับรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับและคันนี้บอกเลยว่าประหยัดมากน่าใช้มากครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงประมาณเกือบ 600,000 เลยนะครับเป็นมือ 2 วันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปเยอะมากครับเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ 295,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทเองครับถ้าใครชอบสนใจจัดเลยนะครับคันนี้นะครับผมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยนะครับกระจังหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้นิสสันนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง Kevlar รอบคันนะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่ารถสวยพร้อมใช้งานครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็ก two-tone นะครับยางของ Dunlop ปี 2025 ครับสเปคยางเนี่ย 185/65R15 ครับและคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะครับโคมเดิมๆจากโรงงานนะครับและคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีกล้องติดมาให้เรียบร้อยนะครับและคันนี้เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับเป็น Kevlar นะครับค่อนข้างสวยเลยครับพามาชมด้านท้ายครับเพื่อนๆคันนี้นะครับกว้างขวางมากครับเป็นรถเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับนั่งได้5คนนะครับภายในสวยเบาะหนังแท้รอบคันเลยนะครับลองส่องด้านหลังนิดนึงครับตรงนี้นะครับสามารถวางของได้เยอะนะครับถาดท้ายตรงรุ่นของ Nissan Note นะครับลองส่องด้านบนกันต่อนะครับเห็นไหมน็อตยึดฝาโปรงครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับดูที่รอยสันหลังด้านขวานะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับซีลกาวชัดเจนนะครับคันนี้รับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้เลยครับอ่างด้านท้ายนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวรถสวยไม่เคยติดแก๊สครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากครับเพียงแค่ 30,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ airbag 1 ใบนะครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังครบเลยนะครับแอร์คันนี้มาพร้อมกับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับไหลลงมาที่เกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับขี่สบายนะครับเพื่อนๆส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแท้สี two-tone นะครับเบาะหนังสีดำตัดกับสีเทาครับเพื่อนๆสภาพสวยพร้อมใช้งานที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับเบาะนั่งด้านหลังคันนี้ก็กว้างขวางและสบายมากนะครับผมเป็นรถให้นั่งนะครับนั่งได้5คนนะครับข้อดีของรถคืออะไรครับ ประหยัดใช้งานง่ายที่สำคัญนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ และประตูคันนี้นะครับสามารถเปิดได้ 90 องศานะครับ ถ้าใครมองหารถอีโคคาร์เน้นใช้งานประหยัดปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ตอบโจทย์เลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมาเลยครับ โครงสร้างด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ผมลองส่องด้านหลังกันต่อนะ รถเราทุกคันนะครับ ผมรับประกันโดยคุณชาวลิตนะครับ โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดนะครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือพลิกคว่ำมาครับ ภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้นะครับปีใหม่ไมล์น้อยรถบ้านมือเดียวครับรถสวยเข้าศูนย์ตลอด เราขายเพียงแค่ 295,000 บาทครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,200 ซีซีนะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันมากครับและต่อมาดูโครงสร้างเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวานะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ ซอกด้านในน็อตแก้มขวา ซุ้มหัวโช้ครอยซีลกาวเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ มาที่คานด้านหน้านะครับ เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดครับ ไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คแผ่นเพจอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยครับ มาจบที่ซอกด้านในแก้มด้านซ้ายน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับ ไหลมาที่ฝาโปรงด้านบนนะครับ รอยซีลกาวสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้รับประกันอีกครั้งว่าโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Nissan Note คันนี้นะครับ รถปี 2020 ครับ เป็นรุ่น 1.2V รุ่นรองท็อปนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 30,000 กิโลครับ รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ และคันนี้เป็นสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับ สีนี้มีเข้ามาน้อยมากครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 600,000 เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียง 295,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้ยาว84งวด ถ้าใครชอบหรือมองหาอยู่รีบมาจัดเลยนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับ และเรานะครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ ไม่พอนะ เรานะครับรับประกันเพิ่มเติมให้ครับ เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ